ตั้งงบการตลาดเท่าไหร่ถึงจะดีคำถามยอดฮิตที่ เอส เอ็ม อี มักจะถามโซอี้ค่ะ มาดูวิธีการประเมินต้นทุนทางการตลาดแบบไม่ยากกันนะคะ ถ้าเราขายสินค้าได้ หนึ่ง ชิ้นจากจำนวนคนเข้าชมเว็บไซต์ หนึ่งร้อย คน นั่นแสดงว่า conversion rate ของเราอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และถ้าเกิดเราอยากจะขายสินค้าให้ได้ หนึ่งร้อย ชิ้น เราจะต้องดึงดูดคนเข้าเว็บไซต์ให้ได้ หนึ่งหมื่น คนค่ะ และถ้าเกิด cost per click คือต้นทุนต่อ หนึ่ง คลิกของเราอยู่ที่ สิบ บาท ต้นทุนทางการตลาดก็จะเท่ากับ หนึ่งแสน บาทค่ะ คำถามก็คือ เอ๊ะ แล้วมันจะคุ้มเหรอ ก็คือต้องมาดูว่าสินค้าของเราเนี่ยมีต้นทุนและก็กำไรต่อชิ้นอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ ถ้าเกิดของเราเนี่ยกำไรต่อชิ้นอยู่ที่ชิ้นละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แสดงว่าเราเนี่ยขายได้ร้อยชิ้นก็จะมียอดขายอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ต้นทุนค่าโฆษณาที่ลงไป หนึ่งแสน บาท เราก็จะเหลือกำไรอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท ลองเอาหลักการนี้นะคะไปคำนวณต้นทุนทางการตลาดของธุรกิจของคุณดูนะคะ และจะรู้ว่าจะต้องใช้งบทางการตลาดอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม โซอี้ Digital Shortcut ด้วยนะ จะมาอัปเดตทุก Trend DigitalMarketing ค่ะ